เดี๋ยวจะพาน้องฟิงค์ออกเดินทางนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนออกเดินทางน้องฟิงค์บอกว่าให้นาต้ามาไหว้พระก่อน นาต้าบอกพระอยู่ในใจ มา
อืม
ใช่ไหมฟิงค์
แม่นแล้ว
ตอนสมัยนาต้าบวชเป็นพระ พ่อหนูก็บวชพร้อมนาต้ารู้ใช่ป่ะ หรือไม่รู้เลย
รู้
ไม่รู้เลย อะไรเนี่ยไปถามพ่อไป ถามพ่อว่านาต้าบวชนี่เคร่งขนาดไหน
อืม
พ่อจะไม่กล้าตอบเลย <laughs> ถ้าไม่สึกมาได้นี่ได้เป็นอะไรอะเขาเรียกว่าอะไร เป็นระดับเกจิ
อืม
<laughs> นะเคร่งจริงอะพูดจริงพูดจริงอันนี้พ่อหนูรู้อยู่โอ้ยฟิงดู ป๊อ
โอ้
ดจอดรถที่ไหนวะเนี่ย
รถเยอะมาก แย่ละ
โอ้ย เอาไงวะเนี่ย โอ้จะจอดนี้ไม่ได้รถเครื่องมาอีก เอ้ยเอาใกล้ๆหน่อยข้างหน้ารถออกดีเว้ย นี่วะ โอ้โอ้โอ้ เป็นไรหนูไม่ถามนาต้าเป็นไร เดี๋ยวเราจะมาเดทมันจะมีบัมซิ่งไหมหรือมันจะมีไอ้ที่ว่าเขาเปิดเพลงแล้วก็เต้นเต้นมันไหมอุ้ยลูกดูนู่นนู่นนู่นฟิงดู ปอดปอดปอด ที่ไหนบอกคนดูหน่อย
งานวัด
ที่ไหน
งานวัดทับยายเท้าค่ะ
เราเด็กทับยายเท้าเราต้องมาไหว้พระก่อนโอ้ ตกลงนี่เขาเปิดเพลงแล้วก็เปิดอะไรเนี่ย
โอ้เสียงเพลง
ปอด ดูมันมีที่จอดรถวนกลับมาจอดที่เดิม
เยอะ
โอ้โหตายกระจกหน้าใต้จะแตก เดี๋ยวน้องฟิงค์มาดูอาการนะโอ้โอ้
เสียงดังอ่ะ
เขาชอบเขามาทำอะไรกันเนี่ยเล่าให้ฟังดิ
ดูดิ ดูคนดิ
ว่า
เขามายืนทำอะไรอ่ะ เอา
ขับมาแข่งเครื่องเสียงอะใช่ไหม เดี๋ยวพาไปเดินเล่นในงาน่วัดเอาฟิงค์มาหาที่จอดก่อนขับไปจอดตรงเมื่อกี้มีที่จอดอยู่เอาไปเอาทางออกเดี๋ยวตรงนี้มันตีรถไกลนะลูกนะ
ใช ค่ะ
ฟิงค์สวยมากทุกคนวันนี้น้องฟิงค์สวยมาก
เออ สวยทุกวันอยู่แล้ว
นะพูดเล่น <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเที่ยวในงานกันนะครับนาเล็กอยู่
อะไรอ่ะ
ทักทาย ไประวังรถนะลูก เดินดีๆแน่ทักทายคนดูนาต้าก่อนทักทายพี่ป้าน้าอาคนดูก่อนเนาะ
อะไร สวัสดีค่ะ
เราจะคุยกันรู้เรื่องป่ะเนี่ย
ไม่ได้ยินเลยตอนเนี้ย
ทำไมเขาถึงเปิดดังๆเขาไม่กลัวหูแตกเหรอ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
วัยรุ่นไงวัยรุ่นเขาจะเป็นแย่ <laughs> วัยรุ่นแถวบ้านเรา
มีคนยืนฟังไอเนี่ยเครื่องเสียงกันเต็มเลยอ่ะ
เราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ นาต้ากลัวคนมองหลานสาวนาต้าก็เลยมาจอดไกลๆไม่งั้นกลัวเดี๋ยวนุ่มๆมาแอบมองเดี๋ยวเฉยๆเฉยๆสวยไหมทุกคน โอ้ แน่นอน วัยรุ่นเกาหลีไป เดินทาง น้องฟิงมีชิงช้าสวรรค์ให้ลุงขึ้นไหม
โอ
มีป่ะ
้ อายุขนาดแล้วยังขึ้นอีกเหรอ
น่าจะขึ้นสวรรค์ ไปซื้ออะไร
กินอะไรไหม
ไม่รู้ว่าไปดูเอา บอสไม่ได้มาเดินหลายปี ถ้าไม่มางานนี่น้องฟิก ลุงอยากกินไอ้ลูกอมอ่ะ โหน้อยใหญ่เลย เอาเปล่า
ต้มเลยครับ
นู่น ลูก นี่มันลูกอมหรือลูกโป่งเนี่ย
ข้างในมันเป็นจักรจุ๊บเล็กๆข้างในมันเป็นจักรจุ๊บอะไรเล็กๆมี12ตัวข้างใน
ฮะ เหรอครับ อันนี้ขายอะไรเนี่ย ขนมเบื้องกับขนมถังแตก
เอ๊ะดูโลโก้ไว้เลยลูก
ดูก่อนดูก่อน อุ้ยจังกระมัง แล้วแม่ค้าจะคุยกับเรารู้เรื่องหมดนะฟิงคงไม่รู้เรื่องนะ
ไม่ค่อยได้ยินเลย
ไปเดิน ไปเดินไป กินไก่ไหม แม่ลาชอบกินแบบนี้แม่ลาชอบขนมหวานแบบนี้มากเลยลูก
อะไรอ่ะ
แม่ลาก็ชอบก็ชอบกะละแมขนมแบบนี้ปลาสด ไป เราเด็กแนว เฮ้ยเจอญาติเจอญาติ เจอญาติเจอญาติเจอญาติ วิ่ง ลบกันเร็วเจอญาติเจอญาติจะไปยุ่งกับมัน ไปวิ่งไปวิ่งไป เร็ว กินอะไรเนี่ย เอาซูชิไหม เอาป่ะ
ไม่กินนาต้าอยากกินไหม
ยังดูก่อนดูก่อน เดี๋ยวถามเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ญาติก่อนเดี๋ยวให้มันเป็นตากล้องนะครับ
อยู่ไหน
คุยไม่รู้ดูแม่ค้าสวยแม่ค้าสวยฟิกรู้จักเปล่า
ไหน
ไส้กรอก แม่ค้าต้องคอยทำ
ไม่รู้จักเขา กินไหมจ๊ะ
แม่ค้าเหรอ
อยากกินไหมล่ะ
อยากกิน อ้าวซื้อมา ได้ยังลูก มา เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
40 บาทอ่ะ
กำลังรู้ว่าเป็นสตรอเบอรี่เชื่อมก่อนไม่เคยเห็นนะ
ไม่อร่อย จะกินวะ
มันคือสตรอเบอรี่เชื่อมอะไรนี่ครับ
ชอบน้ำตาล
ลองดู ลอง อันเท่าไหร่
20 บาทเอาอันนึง
มันคือสตรอเบอรี่เชื่อมใช่ไหม
มันคือสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล
อ๋อเหรอ ไม่เคยกินว่ะ เอาอันหนึ่งครับเอาอันเดียวพอ ปกติกินแต่สตรอเบอรี่สดไง
ให้สกูล
อ๋อแล้วก็ต้องแช่น้ำนี่เหรอ สองอัน เราพี่ต้องชิมให้ดูสักเม็ดหนึ่งเคยกินหรอ
เคยแล้ว
ลูกสาวลูกสาว อ๋อเขาต้องเชื่อมน้ำเย็นต่างหากนะครับมันไม่เชื่อมน้ำร้อนนะ มันจะได้เหนียวเหนียวหรือจะได้แข็งๆไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องให้อาสาเป็นคนชิมแล้วก็ให้ ดู
นี่ครับ นี่ว่าเรา ไม่ลงคลิปวันเที่ยวเหนือปะ
นี่ครับ แม่พี่เอา ขอบคุณครับไปเถอะ
อันแน่ออนทัวร์สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ สวัสดีมาตลาดนะครับ เราจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินอะไรเลย
นี่คือเขาแข่งเครื่องเสียงรอบวัดเลยใช่ไหม
ใช่
เครื่องวัดก็ยังไม่รอดอีก เอาทีมงานมาด้วย ว่าจะเข้ามาไหว้พระหาที่สงบสงบหน่อยเพลงยังดันไม่ยอมหยุดเลย โอ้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 ตกลงเราจะมาวัดหรือว่าจะมา เทคมาภาพมาเนี่ย
ไม่ชินไม่ชิน
ไปไหว้ยายเท้าไปลงไป ทำบุญทำบุญ หนู กินก่อนไหม
กินก่อนไปกินก่อน
ชิมก่อน หรือว่าจะไปกินตอนที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน โอ้ข้างในจะมีของขายขนาดนี้เลยเหรอ
กินเลย มือไม่ว่างแล้วตอนเนี้ย
กินเลยกินแล้วก็เดี๋ยวไปเลยอร่อยไหมบอกรสชาติหน่อย
กินตอนตรงเนี้ยเหรอ
เออไม่เคยเห็นว่ะ
มันคือไม่เคยเหรอมันออกจะดัง
นะ นะ ภาคเหนือเขาไม่มีเครื่องแล้วเขากินสดๆเลย
เหรอ
อ่า
มันคือสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลเลย
ชิมเลย
มันมาจากเมืองจีนมั้ง
ลองดูลองดู
ลองเจ้านี้จะเป็นยังไง
อ่า วิ่งงานใหญ่เหมือนกันเนี่ย จะเปรี้ยวหรือจะหวานดี ดูหน้าตาไปเหมือนกันนะมันเย็นเนาะ แม่ วันนี้พี่สวยไหมลูก แม่หน่อย <laughs> กินไม่ได้มันเย็นป่ะหรือว่าไง มันเย็น
กินสดๆอร่อยกว่า
ฮะ
กินสดๆอร่อยกว่า
อันแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวพาไปกินที่เชียงใหม่ ไหว้พระไหว้พระก่อน
ไม่น่าเอามาเพิ่ม
เดี๋ยวเราจะไหว้พระกันนะครับทุกคนทีมงานมารอเต็มบ้านเลยเนี่ย ไป ข้างหลังวัดที่เรา ไปไหว้ยายเท้าดูดินี่ก็เครื่องเสียงลูกดู ตกลงว่านี่เรามางาน <laughs> งานวัดนะ
แล้วเครื่องเสียงอ่ะก็ตีกันไปกันมา
มาลองเครื่องเสียงแล้วก็หนังด้วยหนัง สั่งก๋วยเตี๋ยวไม่รู้เรื่องเลยสั่งไปเจ้าของร้านก็อะไรนะอะไรนะ ได้ยินป่ะ รอกินก๋วยเตี๋ยวก่อน สุดยอดเลยดู
เสียงมันเข้าไปใน
ร้านเยอะแข่งเครื่องเสียง แข่งเครื่องเสียง
มันมีถึงวันที่อะไรนะ
น้องปิ๊ง
ค่ะ ก็คือ
มาครั้งที่ไหน
โอ้ มาครั้งล่าสุดคือตอนเด็กๆเด็กๆมากๆแล้วก็ไม่เคยมาอีกเลย
เฮ้ยเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเนี่ย หรอ
อันนี้ก็
นะก็ไม่ได้มานานแล้วรู้สึกว่ามันได้ใจมากเลย
ก็ แล้วเครื่องเสียงก็เยอะมากตอนเนี้ย
อเล็กเล็กถือหน่อย จะได้ล่ำลาบรรยากาศคนดูไป เขาเงียบทำไม
เอออยู่ดีๆก็เงียบอะตกใจเหมือนกัน
โคศกโคศกโคศก
เอามีอ๋อคอศกเขาประกาศอ๋อขอให้เกียรติคอศกนึกว่าเกียรติเราดีใจทำแย่เลยแล้วตกลงก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
อ๋อ อืม อร่อยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบทุกงานวัดต้องมี
เขาหยุดแล้วเขาหยุดแล้ว หยุดแล้วไหนคุยกันแล้วว่า <laughs> โคศกมาโคศกช่วยชีวิตพวกเรา <laughs> คนดูเขาไม่รู้เรื่อง แต่เมื่อกี้ไปดูเครื่องเสียงแล้วรู้สึกว่ายังไงมันดีไหมแล้วเขาจะดูรู้เรื่องไหมมันเป็นจอเล็กๆกันนะ
เออ ไม่รู้อ่ะอาจจะไม่ใช่ทางเราเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
แต่ว่าคนยืนฟังเยอะมากเลยอ่ะน้องฟิงบอกไป
เขามาแข่งกันเหมือน
มี
ฟังทำไม แล้วอธิบายที่เขาคนดูไปฟังไอ้คนเขาไปยืนฟังอะไรกัน
ฮะ เนี่ยเหรอเขาก็มาแบบ
เครื่องเสียงไงแจ๋วไม่แจ๋วนะ
เครื่องเสียงจอหนังเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เหมือนแบบ
เอามาจัดเครื่องเสียง
มามาช่วยเออมาช่วยวัด
มาช่วยงานให้แบบกระหึ่มตึม
ให้คนมาดูเยอะ
ให้คนมาทำบุญ ดีเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราเสียงบ้านไทยวันนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก <laughs> พอมาที่เครื่องเสียงประจำวัดเลย ก็ดีนะ แล้วรู้สึกว่าของเยอะไหม
เยอะนะเยอะเยอะกว่าเมื่อก่อน
เยอะนะ เยอะ ปีล่าสุดที่นาต้ามามันจะมีรถบัมซิ่งอ่ะไอ้ไม่ใช่รถที่เขาเปิดรถ
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงรถแล้วก็จะมี
รถ
เสาสวยๆแต่ทุกวันนี้ไม่มีเพราะว่าโดนห้าม
มี มีเมื่อคืนมีเมื่อคืน เมื่อคืนก็มีเปิดเครื่องเสียง
อ๋อ
มีแต่เปิดเฉยๆไม่มีนั่นก็คือมีเครื่องเสียงเนอะเขามาชาร์จเครื่องเสียงแล้วก็มาจัด
พรุ่งนี้เขาก็จะมีอะไรนะรำวงย้อนยุค14 15 2 คืน
อืม
อ๋อพลาดแล้ว
อืม
พลาดไปแล้วพลาดไปแล้ว
มึงไปแล้วไง ไม่งั้นได้ไปแน่นอนเลยก็เดี๋ยว วันนี้คือเราพิงพามาไหว้พระจริงแล้วก็พรุ่งนี้พิงจะเดินทางแต่ว่าเรามงย้อนยุคจะทำให้น้าต้าเปลี่ยนใจสาวๆไหม สาวๆหรือว่าใคร สาวๆหรือว่าใครคนแก่ เราจะรู้เป็นของเป็นสาวๆหรือคนแก่
อายุเขาไม่เกี่ยงเขา
รำวงย้อนยุคอะ
เออ
เออ
ก็เขาก็จะมีแบบให้ขึ้นไปเต้นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะโชว์สเต็ปให้คนดูก็ไม่เห็นสเต็ปนะต้า ขอบคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับพอดีน้องสาวก็มาด้วยนะครับแล้วก็หลานๆมาด้วยแล้วก็เดี๋ยว จะไปงานตรงงานแต่งด้วยไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปไงไม่รู้เนี่ยโอเคเดี๋ยวติดตามชมนะครับไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปลูก ของฝากของฝากของฝากบ้านเรา
เอาไปให้ใคร
มาแรงทอดหน่อยครับ โอ
โอ้โห้
ยน้องฟิงค์หนูอยากกินอะไรลูก
อะไรจ้า
น้องหนูถือให้ลุงนะเนต้าหน่อยไอ้ตัวนี้ไข่ไงครับเมกาเนียงไง
จะสั่งเลยจ้าเท่าไหร่ก็ได้
ปนได้ไหม ตึ๊ด ตึ๊ด40ปิดฉากวันนี้ครับหมด40 บาทถึงปะเนี่ยไม่ถึงอายเขาได้เลย
อืม
<laughs> ใช้ตังค์เป็นไงพอดีเป๊ะกลับบ้านได้ น้องฟิงชิมได้ไหมกินไหม
เออ ได้กินได้
ให้น้องฟิงชิมให้ลูกสาวชิม ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้น้าต้าชิมก่อนแล้วหนูก็ชิมนะหนูชอบกินตัวอะไรไอ้โก่งเคยกินไหม
เคยแต่มัน
มันไม่รู้ใช่ไหม
หนามอ่ะมันเยอะ
น้ากินแมงกะเนียงดีกว่า ไอ้โก่งมันจะดูดีกว่านะ อืม
กินทั้งตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ลองฟิงบ้างมา
กินเข้าไปเลยนะ
อ้าว จะอยู่ป่าได้ไงจะไปอยู่ป่าเนี่ย
อืม มันกรอบเนาะ
เป็นไง หนูต้องไปกินหนูกินเขียดกินกบกินอะไรแปลกๆนะลูกอยู่ในป่ากับน้ำตาต้องกินแบบนั้นนะลูก อันนี้ของทอดนี่กินไม่ได้ก็กินอยู่ไม่ได้น่ะ ดูเขาทำหน้าเด้
ก็ ก็
อยู่ได้นะอยู่แมงก็เนี่ย
โอเคอยู่
ก็ดูแมงกะเนียงตัวนี้ แมงเนี่ยมาชิมหนึ่งตัวชิมหนึ่งตัว
อันเนี้ยเนาะ อันเนี้ยไม่เคยกินเลย
ลองดู เออ
มันลื่นมากเลย
<laughs> ไปหลานสาวไปกลับ หลานสาวกินไม่ได้ไหม
อืม
เดี๋ยวนาต้าบังคับ
โหอันนี้ไม่ดีเลยอ่ะ
เอากินที่กินได้พอ
ความสุขคือการเดินทาง